ไม้มงคลเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยเสริมมงคลให้กับเราได้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับไม้มงคลเสริมดวง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sasomboon_channel ด้วยนะคะ ต้นส้มเสริมมงคลในทุกด้าน เราทุกคนไม่อาจรู้ได้เลยว่า รอบๆบริเวณที่อยู่อาศัย มีสิ่งอัปมงคลหรือภูตผีปีศาจมากน้อยเพียงใด ซึ่งสิ่งอัปมงคลและภูตผีที่ว่านี้ สามารถสร้างผลเสียให้กับท่านผู้ฟังได้มากมาย อาจนำโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะนำพาเคราะห์กรรมมาให้ หรือผีไม่มีญาติที่จ้องแต่จะขอส่วนบุญ จนทำให้พลังชีวิตของท่านผู้ฟังทรุดโทรม หากท่านไม่ทำการป้องกันเอาไว้เสียบ้าง วิญญาณและสิ่งอัปมงคล ก็จะเข้าสู่บ้านเรือนของท่าน และสร้างความยากลำบากให้กับท่านได้อย่างง่ายดาย ส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆไม่หยุดไม่หย่อน คนในครอบครัวจะทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือเกิดเรื่องร้ายๆกับตัวท่าน และคนที่อาศัยอยู่ในชายคาเดียวกับท่านต่างๆนานา ซึ่งการจะป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆเหล่านี้ สามารถทำได้ไม่ยาก สามารถทำได้ด้วยการปลูกต้นไม้ที่เป็นมงคล ไว้ในบ้านเรือนของท่าน ต้นส้ม เสริมมงคลในทุกด้าน ท่านที่ทำการค้าหรือทำอาชีพใดก็ตาม ที่รู้สึกว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงตกต่ำ จากที่เคยมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ ก็เริ่มเข้าเนื้อ หรือหน้าที่การงานหยุดนิ่ง ไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกับเขาเสียที ทั้งที่ผลงานก็โดดเด่น นั่นแสดงว่า ดวงชะตาของท่าน เริ่มเข้าสู่ช่วงตกต่ำ หรืออาจมีสิ่งอัปมงคลอยู่ในบ้านเรือนของท่าน ทำให้ราศีของท่านหม่นหมอง ท่านต้องเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง โบราณว่าไว้ ให้ตั้งกระถางต้นส้มหนึ่งคู่ ไว้ในทิศเหนือของตัวบ้าน หรือตั้งไว้ตรงประตูทางเข้าบ้าน จะช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเรือนหลังนั้น ส้ม ในภาษาจีนจะเรียกว่าไต้กิก แปลได้ว่า มงคลที่ยิ่งใหญ่ ความผาสุก และความดีงาม ด้วยเหตุนี้ ในการบวงสรวงเทพเจ้า หรือมอบกระเช้าเพื่ออวยพรให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ส้ม จึงเป็นผลไม้ที่ขาดไม่ได้ สำหรับงานมงคลต่างๆ เมื่อส้มมีความหมายที่เป็นมงคล คนจีนโบราณจึงเชื่อว่า หากปลูกต้นส้มไว้ในเขตบ้านเรือนของตนแล้ว จะนำความเป็นสิริมงคลมาสู่บ้านเรือนนั้นๆ ต้นส้มที่นิยมปลูกกันส่วนมาก จะเป็นส้มที่มีผลขนาดเล็ก หรือเรียกติดปากกันว่า ส้มจี๊ด ซึ่งเป็นต้นส้มขนาดเล็ก มีทรงพุ่มที่สวยงาม ดูแล้วได้สมดุล ใบดกหนา ได้ลักษณะ โดยรวมเป็นมงคลในทุกๆด้าน อีกทั้งสามารถปลูกลงในกระถางขนาดย่อมๆได้ ทำให้ไม่เกะกะ มีความอดทน ไม่จำเป็นต้องเอาใจใส่ดูแลมากนัก ต้นส้มให้ความเป็นสิริมงคลในทุกด้าน สิ่งใดที่ไม่ดี จะช่วยหนุนให้ดี สิ่งใดที่ดีอยู่แล้ว จะหนุนให้ดียิ่งขึ้น วันเวลาที่เหมาะสมในการนำต้นส้มเข้าบ้านเรือนของตนนั้น ตามตำรากล่าวไว้ว่า ทำวันใดก็ได้ แต่ให้เว้นวันอังคาร เพราะเป็นวันที่ไม่เหมาะทำพิธีมงคล รวมไปถึง ห้ามนำเข้าบ้านในเดือนชงของตนเอง และห้ามนำเข้าในวันชงด้วยเช่นเดียวกัน มงคลจะเกิดไม่เต็มที่ ให้นำเข้าบ้านตอนช่วงเช้าถึงก่อนเที่ยงวัน เปรียบเสมือนเป็นการเริ่มต้นที่ดี หากนำเข้าหลังจากที่พระอาทิตย์เคลื่อนออกจากจุดสูงสุดแล้ว จะทำให้มงคลที่เกิดไม่มากพอ กระถางที่ปลูกต้นส้ม ควรเลือกที่เป็นลายมังกรหรือลายหงส์ จะช่วยเสริมมงคลให้กับต้นส้มได้อีกเป็นเท่าทวีคูณ เรื่องบางเรื่องเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวดีๆที่ sasomboon_channel นำมาฝากในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากท่านผู้ฟังท่านใดชื่นชอบสาระดีๆที่นำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sasomboon_channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ